ไปโอ้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปไป ไปโอ้ยขนฟืนซอยแม่ โอ้ยไปซ้ำนั่นนะ งึดหลายบาท
บ่ให้มันอยู่ตรงนั้นเนาะมันก็บ่
เอาให้มันเด่นต่ำๆนี่ทีละ เอาไปลูกเอาไปข้างนอกเร็ว โอ้ยหนักว่าสัน ไปโอ้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปโอ้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปไป ไปโอ้ยขนฟืนซอยแม่